สวัสดีพี่น้อง ป่องปลายสู่ทุกคนครับมื้อนี้ครับผมมีเมนูเด็ดๆมานำเสนอครับสำหรับผมมื้อนี้ครับผมปกติเคยเฮ็ดคลิปมาแล้วว่าเฮาเฮ็ดกินมาหลายเที่ยแล้วเป็นอันเดียวครับมื้อนี้เฮาเฮ็ด3อันครับผมว่า3ตัวผมมาจัดใส่ถาดให้เบิ่งแล้วพี่น้องนี่มาเบิ่งครับผม สูตรเด็ดของเฮาที่สิบอกก็คือเฮาสิราดลงไปครับผมราดลงไปเลย ฉ่ำๆแบบกินแซ่บๆไปเลยพี่น้อง เนียนๆครับผมมาพี่น้องมาใกล้ๆกันมื้อนี้จังได๋ก็บ่พ้อบอกเงาะป่าแท้ละอยู่แต่เขาพ่อมันตลอดเลยมื้อนี้หนีมาอยู่สวนยางพี่น้อง ไปลุยกันพี่น้อง นี่หมกแตงคุยเน้นๆก่อน
เอา ใส่คือว่าสิหนีบ่เงาะป่ามาพุ่น
ฮะ ไม่หรอบ่ ผมเงาะป่ามาอีกแล้ว
มา
มันมาจังได๋ เฮ้ยเท่าเงาะป่าเจ้ามาจังได๋นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้ากินข้าวยัง
ยังเหลว
เอามาก็แต่โอ้ยว่าทีนี้งอปลามากเลยยังไม่พออีกอยู่โอเคเมนูเด็ดมื้อนี้มา โอ้ยพาเงาะป่ามากินเมนูเด็ดๆพี่น้องเอ้ย
อีหยังนี่
ยังนี่ดิ
อีหยังนี่คือหยังนี่
ฮู้จักบ่ตัวเดียวอันเดียว
โอ้ยบ่ฮู้แล้ว
บ่ฮู้เดี๋ยวสิแนะนำให้ฟังแต่ว่าตอนนี้
เอา
ขออนุญาตอันนี้ก่อน ฮู้บ่อีหยังนี่
น้ำซื่อๆ
น้ำมันเสื่องเด็ดเบิ่งถ้าคนฮู้จักดีๆเขาสิเช็คได้เด้
โอ
<laughs> น้ำซื่อ
้
นี่เขามีหัวงัวครับผมเขางัวเขาไปเฮ็ดหยังฮู้บ่เขางัว
ของงัว ไปใส่โจกกินน้ำไม่ซื่อแล้ว
หูอยู่อันนี้คือเป็นสมุนไพรโดยตรงแต่เขาลิ้นเขานี่ก็คือแจ๋วเลยนี่
อ๋อ
โอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โหเลยพี่น้องเอา
บ่กิน
อ๋อบ่กิน
บ่กิน
<laughs> กินบ่เป็น
บ่เป็น
เงาะป่ากินบ่เป็นครับผม
บ่เป็น
มาขออนุญาตจะบัวก่อน
กินเป็นแต่คนเมือง
อือหือ
เป็นหยัง คือสิขมแท้
บ่ขมหรอกมันหวานด้วยตัวท่าน้เงาะ
ฮะ บ่โอ เอาน้ำบ่
ท่านเงาะคือบอกชัดเถอะรวมนี่
โอ้ยเปลี่ยนเป็นนี่แล้วมีอันคนสอนนะก็เลยบอกของเนี่ยไปเรียนภาษาแล้ว
บ่ ไปเรียนภาษามาแล้ว โอ้เจ๋วด้วย อันนี้ตัวเดียวอันเดียวแค่กินยังอยู่แต่ในป่าอะไร
ยัง แมนบ่เคยกิน
นี่แหละงัวครับหำงัวหำงัวฮู้จักบ่
งัว หำงัว ตัวผู้หรือตัวแม่หำงัว
ตัวแม่ตัวต้องผูสิมีจังได
บ่โอ้ยบ่ฮู้แล้วกินยังไงล่ะบัดนี้กินยังไง
เอาใส่ปาก
โอ้ย
มาเบิ่งที่สอน
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเอา
นี่ตัวนี้
สอนแหน่
มา
กำลังสิหัดเว้าน่ะนะ
เบิ่งนี่ครับ สิหัดบ่บ่นี่
กำลังสิหัดเว้า
โอ้คือเกินน้ำลายแห้งเด้เลย <laughs> งอปลากันเลยมาพี่น้อง
บ่เคยเห็นเนาะ
นี่คนมาเลยเอาหยิบมาน้ำกันหยิบมาอันนึงเอานี่คนลอกกินใหม่ๆนี่เอาไข่หำมันไปก่อน
เอา โอ้
เบิ่งเงาะป่าสิกินไข่หำให้เบิ่งครับนี่ส่วนผมสิเป็นเดือยมันเลยพี่น้อง มาจัดเต็มมาเงาะป่าเฮากินน้ำกัน
จัดไป
นี่ตรงนี้เป็นเงาโค่นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเลยครับ จัดเลยเด้อ ต้มไปเปื่อยครับ ไปไหน
นัว แซ่บ
ฝีมือฝีมือ
เป็นผักน้ำ
นะ
เป็นผักน้ำ เปลี่ยนกำลังหัดเว้าคล่องแล้ว
บอกคือหยัง คือหยัง
อันนี้บักแตง นี่กำลังหัดกิน
อ๋อ <laughs> กำลังหัดกิน มาพี่น้องกินน้ำกันโอ้มื้อนี้ว่าทีนี้เจ้ากันนี้บ่พ้นเนาะ มันหม่องนี้มันหม่องใดนี่ หม่องนี้มันหม่องใดนี่ผมว่าผมหนีเจ้ามาแล้วเด้
เป็น เลาะๆหม่องผมอยู่เลยหม่องนี้
หม่องเจ้าอยู่อีกแล้วเจ้าคืออยู่หลายหม่องแท้พี่ น้องพี่น้องมา
ข่อยมักซอกแซกซอกแซกตัว
บอกไปกินไปเนาะพี่น้องเนาะ หอมน้อง ต้มไปเปื่อยเลย
เชื่อป่ะเนาะ
ลองเบิ่งอันหมกพริกด้วยนะ แครอท
บ่ไปเอา น้ำอีกบ่
กลับไม่ไหว
น้ำแบบนี้น่ะ
น้ำน้องวะ
น้ำไปเมื่อเก็บเห็ดน่ะ
อ๋อ
บ่ไปเอาบ่เอาบ่บ่เอาบ่โอ้ย ย่านกว่ามันบ่
อันตรายเพิ่น
งั้นบ่ เอาผักนี่กินนะผักนี่แม่ ก็สิกินได้อันนี้แท้กินแน่กินผักน้ำแน่กินผักน้ำแน่ บำรุงได้เด้ผัก ร่างกายแข็งแรงเด้ กิน
อ๋อ
ร่างกายแข็งแรง
แต่แข็งแรงขึ้นว่าป้านี่มันสิดีบ่
ดีนี่บอกพี่กินแน่บอกพี่นะ กินแน่
เผ็ดเด้อ
ฮะ
มันเผ็ด
มันเผ็ดอ๋อ แต่ผมจะกินให้มึงเนาะเนาะ นะ
ผมบอกเจ้าคนบ้านใด
ฮะ
เจ้าคนบ้านใดคุยกันธรรมดาเลยนะ
ข่อยบ่อยู่กับที่ตัว
ไม่ใช่
ข่อยก็อยู่ น้ำดงน้ำปลาไปจังซั่นล่ะข่อย
ลงน้ำปลาเลยบ่ ถ้าผมขึ้นเขาผมคือพ่อเจ้าดูแท้
อ๋อข่อยก็ไปหาเห็ดเด้ล่ะ
อ๋อหาเห็ดเก่งเนาะ
ก็ไปหาเห็ด คนเฮาต้องทำมาหากินตัว
สวนยางผู้ใด สวนยางไผ
จักของผู้ใดบุข่อยก็มา ผ่านไปผ่านมาข่อยก็เลยมาพ้อเจ้าผู้เกื้อน
อันตรายหรือเงาะป่า
ข่อยก็มาพ้อเจ้า ว่าไง
เป็นไงรสชาติหำวัว ใครทำ
แซ่บแล้ว นี่ล่ะข่อยมาพ้อเจ้านี่ล่ะข่อยค่อยกิน แล้วทางข่อยบ่มาข่อยก็บ่ได้กิน
บ่กินเลยบ่
มอง
หำวัวพี่น้อง พริกใส่หลายๆ
อิหยังนี่
อันคอตรงมัน
คอตรง กินแล้วมันจะเป็นจั่งใดเนาะ
มื้อแลง มื้อแลงนอนบ่ได้
โอ้ย คึกเล่นบ่
คือหัวมันจะคึก
จัก แม่นว่าจั่งซั้น ผมก็ว่าคิดว่าจั่งซั้นล่ะ
มันมีรจนาบ่
เดี๋ยวก็มา รจนา
บ่ ตอนนี้มีแต่เงาะบ่
รอก่อน เดี๋ยว
เสียดายเลย
งวดหน้ามาแท้ รจนา
อีนะ
แม่น
ถามก่อน ผู้ดีบ่ รจนา ผู้งามบ่
งามเนาะ
งามเท่านั้น
เพิ่นเป็นลูกเจ้าเมืองพุ้นเด้
บ่
เพิ่นเป็นลูกเจ้าเมืองเด้
แล้ว โทรศัพท์คือเขาสิ โทรศัพท์เจ้าบ่ โทรศัพท์ผู้ใด
ของข่อยแล้ว
เจ้าก็บ่ไปรับตัว
ข่อยเงาะป่า 5G เด้
บ่
ไปเงาะป่า 5G พุ้นเด้ สิบอกให้ กินไป คุยตั้งแต่มาแล้ว
ตามข่าวตามข่าวนะ คลิปหน้านี่รจนามาแท้เด้
มา รจนา
โอ้ย
มาแท้
เอามาเปิดตัวแหน่ ก็อยากเบิ่งอยู่ ลูกสาวเจ้าเมืองก็เด้อ
ผู้งามคือหยัง ลูกสาวเจ้าเมือง
บ่ น้อง พวกมึงไง กินกันสองคน นี่ อันที่สอง อันที่สาม สามตัวเลย แต่น่าจะเต็มเลย อันนี้กินโคนมันเลย เดี๋ยวลองหางมันเบิ่ง กินหางมันเบิ่งยัง เนาะ
บ่
นี่แล้ว ลองกินเบิ่ง ลองอันดึงอันนั้นละ นี่มันดึงปุ๊ดขาดเลยตัว ต้มโดนดิ ต้มไว้กับหม้อ
นี่ละ
หม้อต้มเปื่อยเฮาพี่น้อง
ลอง
โอ้โห
ลองมึง
มา
สุดยอดเลย ก็ใส่อีหยังเนี่ย
เป็นวาสนา
จะใส่อีหยังเนี่ยคือแซ่บ
เกลือ
ใส่เกียร์ แซ่บปานนี้บ่ ต่อไปก็ค่อยใส่เอาเกียร์ใส่เด้
บ่แม่นการที่เฮาต้มนี่คือเฮาต้มแค่ให้มันพอเปื่อยใส่เกลือใส่ เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆบอกหมดบ่ได้เพราะมันหลายอย่าง แต่ที่นี่ก็สูตรเด็ดนี่คือเอานี่เอาพริกหน้าลาดนี่แจ่วเลยเห็นบ่ จ้ำ แล้วคุยหลายๆนี่คุยใส่พริกหลายๆมา แซ่บพี่น้อง
แซ่บ
เน้นๆตัวนี้ ไปอยู่ดีครับ
อืม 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 อืม
ถึกใจบ่
ถึกใจ
สิมีเมนูแปลกกว่านี้อีกเด้อ แต่เบิ่งเด้อ
ให้มานำเนเด้อ
บ่แล้วสิหนีไปอยู่สิมาเองแหละ
โอ้ย แซ่บปานนี้แหม่ให้มากินน้ำแหน่
บ่ถ้าเอารจนามาสิให้กินน้ำอยู่
แล้วสิดึงมาดอก
เดี๋ยวผักห่อก่อน นี่พี่น้อง ขออนุญาตเนาะ ลุยเลยล่ะ ไม่เงี้ยเสียงยังเงาะเสียงยัง
โอ้ยจัก ดวงดาวมันหล่นมา
ดาวหล่นบ่ดาวตกบ่
ดาว
โอ้ยบางเสียงเม็ดยางตกลงมา
ดาวหล่น
พี่น้อง คำเดียวเลยใหญ่ๆเลย
ดาวหล่น กินแน่นี่นี่
บ่จุดอยู่กับบ่ได้
แบบนี้
แต่แพงเลย
กินแน่นี่กินแน่นี่กินไป
แล้ว กินครบแล้วหอมหอมหมูพริก หอมต้นถ้าแบบนี้เลย
จัดบึ้มเลยบ่ บึ้มไปจัดบึ้มเนาะ
มันแก่ข้าว
กิน
กินเบาๆคือเงาะเอามา
กินเบาๆจัดหนักๆ
ไปเลย ไปเลยนะ
อะไรบ่
จะไปบ่
ก็จะทาเคียงเจ้าแล้ว
จะพูดไปผมจะไปก่อนนะ
เอา
สวัสดีครับไปก่อนแล้ว
ไปค่อยก็กินผู้เดียวแล้ว เอาเลยครับ อืม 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 อ่า อืม อืม